ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปดูรถเกรดที่ล้ำสมัยที่สุดในวงการ 2025 Caterpillar 12M 3D AWD Grader มาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ เทคโนโลยี 3D ที่แม่นยำและความสะดวกสบายขั้นสุดสำหรับผู้ควบคุม เครื่องจักรนี้ถูกออกแบบมาเพื่อความทรงพลัง ประสิทธิภาพและความทนทานเหมาะทั้งสำหรับงานก่อสร้างหนัก งานเหมืองหรือการปรับพื้นผิวถนนเราไปดูรายละเอียดกันเลย ภายนอก จากภายนอก 12M รุ่นใหม่ดูแข็งแกร่งและพร้อมลุย ตัวรถมาพร้อมแขนดันดินที่เสริมความแข็งแรง ความสูงจากพื้นดีเยี่ยม และให้มุมมองกว้างรอบตัวระบบไฟเลดได้รับการอัปเกรดเพื่อใช้งานกลางคืนได้ดีขึ้น กระจกห้องโดยสารแบบกว้าง และท้ายลาดเอียงช่วยให้มองเห็นรอบทิศได้ชัดเจน ล้อขนาดใหญ่ 14.0 R24 ให้แรงยึดเกาะสูงบนทุกพื้นผิวพร้อมสีเหลืองดำอันเป็นเอกลักษณ์ของ Cat สมรรถนะ นี่คือจุดเด่นของ 12M อย่างแท้จริงขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ Cat C 90.3B ที่ประหยัดเชื้อเพลิงพร้อมแรงม้าสูงสุด 196 แรงม้าระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ช่วยเพิ่มการยึดเกาะในพื้นที่ลาดชัน หิมะหรือพื้นดินอ่อนจุดเปลี่ยนเกมคือระบบ Cat Grade พร้อม 3D ที่ใช้ GPS และเซ็นเซอร์ล้ำสมัยเพื่อการเกรดดินที่แม่นยำระดับเซนติเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดเปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหลและตอบสนองรวดเร็ว ภายในห้องโดยสาร ห้องโดยสารได้รับการออกแบบอย่างใส่ใจ กว้างขวางใช้งานง่ายและอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีระบบควบคุมแบบจอยสติ๊กแทนที่คันโยกแบบเดิมช่วยลดความเมื่อยล้าหน้าจอสัมผัสความละเอียดสูงแสดงข้อมูลเครื่องจักรแบบเรียลไทม์ภาพจาก GPS และระบบวิเคราะห์พร้อมระบบปรับอากาศฉนวนกันเสียงช่อง USB และเบาะรองนั่งแบบลมที่ปรับได้ตามน้ำหนัก ช่วยให้การทำงานยาวนานสะดวกสบายยิ่งขึ้น ระบบความปลอดภัย เรื่องความปลอดภัย Cat ไม่เคยประนีประนอมมาพร้อมกล้องมองหลังระบบไฟส่องสว่างรอบคันโครงหลังคานิรภัย ROPS และขั้นบันไดกันลื่นระบบ Proximity Awareness แจ้งเตือนเมื่อมีคนหรือสิ่งกีดขวางใกล้ตัวเครื่อง และระบบ Operator ID ตัวเลือกเสริม เพื่อป้องกันการใช้งานโดยไม่ได้รับอนุญาต จุดซ่อมบำรุงหลักสามารถเข้าถึงได้จากระดับพื้นดิน เพิ่มความปลอดภัยในการดูแลรักษา ราคาสำหรับราคาขึ้นอยู่กับออปชันและพื้นที่จัดจำหน่าย โดยรุ่นพื้นฐานเริ่มที่ประมาณ 12 ล้านบาท ประมาณ 350,000 ดอลลาร์ USD และถ้าเลือกอุปกรณ์ครบชุดพร้อมระบบ 3D และ AWD อาจสูงถึง 15 ล้านบาทขึ้นไปแต่ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าด้วยประสิทธิภาพความทนทานและต้นทุนการใช้งานที่ลดลงในระยะยาว 2025 Cat 12M 3D AWD Grader คือนิยามของเครื่องจักรยุคใหม่ ที่ผสมผสานพลังเทคโนโลยีและความสบายได้อย่างลงตัวไม่ว่าคุณจะเกรดถนนหรือเตรียมพื้นที่ก่อสร้าง เครื่องนี้ก็พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและคอมเมนต์ว่าอยากให้เราพาไปดูเครื่องรุ่นไหนต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ทำงานให้เนียนเรียบและทรงพลัง ระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ เทคโนโลยี 3D ที่แม่นยำและความสะดวกสบายขั้นสุดสำหรับผู้ควบคุม เครื่องจักรนี้ถูกออกแบบมาเพื่อความทรงพลัง ประสิทธิภาพและความทนทานเหมาะทั้งสำหรับงานก่อสร้างหนัก งานเหมืองหรือการปรับพื้นผิวถนนเราไปดูรายละเอียดกันเลย ภายนอก จากภายนอก 12M รุ่นใหม่ดูแข็งแกร่งและพร้อมลุย ตัวรถมาพร้อมแขนดันดินที่เสริมความแข็งแรง ความสูงจากพื้นดีเยี่ยม และให้มุมมองกว้างรอบตัวระบบไฟเลดได้รับการอัปเกรดเพื่อใช้งานกลางคืน